นั่งยุ่งสิมันเห็น
หัวเหยียบ เออกะว่าซั่นเนี่ย
ยุ่งแกงไว้ตัวนี้ ประกบนั่งอ่ะนั่งยืนรอบ่จริงล้อหลังบ่จริงล้อหน้ายุ่งสิมันเดียว
งัวเหยียบตัวนี้เลยก็เหยียบตัวนี้สี่ขาดเลยเหยียบ
เออกะว่าซั่นเนี่ยไปหัวเหยียบไป
เหยียบตัวนี้
รอไปเลขแปดตัวครับไปจังดอ
หัวเหยียบเติ้ง
เอ๊ะ
เอ๊ะ
งัวเหยียบตั้งแต่แรงๆนี่
บ่เป็นดอกเขาขี้ชูเพียง
เอ้ามันก็เกรงเกรง
รอไปเลขแปดเด่นเมีย
ว่าตอนประกบนั่งอยู่นี่มันมันประกบเป็นเดียวมันที่มันติดเลยนะ
นี่เดี๋ยวมาป่าเอาเบิ่งซื้อนี่เมียงโจโจต้องเหยียบถอยไปอีกหน่อยนึง ถอยพอมาอีกมาหนะมาหนะถอยมาหนะพอพอพอยังมายืนเบิ่งอยู่นี่ มายืนเบิ่งซื้อข่อยเปียวลงผสม
เดียวตัวนี้
มันจีบได้อยู่หรอก
ขี่ผู้เดียวได้อยู่มันบิดมามามันแข็ง
สองคนได้อยู่
ช้อนกันมาแต่ไหนเนี่ย
ว่าอันตราย
ไปนะ
โอ้ยกระเบื้องรอรถเนี่ยเบิ้งโอ้ตาย
ไปนะอยู่เนี่ยไปดกหญ้า
ซื้อขั้นไหมซื้อขั้นไหม
ร่างสอนเลย
อ๋อประกบมันนั่งอยู่นี่บัดนี้มันไปเลี้ยวตัวนั้นตัวนี้เลี้ยวบัดไดอ้อนเข้าไปข้างนั่นเลี้ยวบัดนี้ไปอ้อนข้างนี่ไหมน้องฟัง
เอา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 โอ้สองเท่านี่โอ้ จังไหนนี่ โอ้ยพับแรงๆเลยนะโอ้ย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  ไปจังไหนน่ะ โอ้ยมมุมหนุนจักรยานพอนี่เนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คักแท้วะ โอ้ เตะหัวแท้ บ่แม่นเลี้ยวพับแรงแยงแรงแยงแน่น่ะ จักรยานรอเบียวครับ เราก็ยังคุ้มสอนสองสอนสามอยู่บอกว่าอย่าคุ้มอย่าคุ้มอย่าขี่ว่ะ แต่ผมขี่เมื่อกี้เหยียบลมเนาะครับเนาะ
วายจะมันเหยียบ
<laughs> โอ้ยซื้อขั้นไหมซื้อขั้นไหม
อันเปลี่ยนเปลี่ยนหรอ
อันนี้กะ เดี๋ยว อันนี้กะสิหักคือกันตัวนี้ลุง
อันนี้ออกไว้เลยมันหักจะโดน
มันหักแล้วโอ้ย
ออกแล้วออกเลยให้เขาออกทั้งสองข้างอยู่เล่น
มันสิพาเจ้าปีนเผาแม่มไหนหน่อยเนาะ
เปลี่ยนเราให้ เปลี่ยนที่ตะขอมันมา
เบิ้งเบิ้ง เบิ้งครับลาวลาว <laughs> อันนั้นบนกับลาวแตกนะ
เขาออกให้เขาออกให้
โอ้ยอันตรายลุงอันตราย ซื้อคันใหม่ซะ ให้ไปเจ็บซื้อคันใหม่ให้ บ่คือแล้วนะเบิ้ง <laughs>
ระวังเอา
มันสิระวังจังได้ขี่ไปดีๆห้าแล้วเที่ยวรอหลุดออกเองเด้น่ะ
ยกจุบ
เออ
บ่เป็นหยังดอก
ไว้ เจ็บขี้ยอมแล้วเบิ่งห้อยเสียมไว้ ใส่คุมโพดคุมปันคนไว้ คนกระเถาบ่แห้งแล้ว
อันในอันเคียงน้อยๆก็ไทยได้หลายสิ
<laughs> โอ้ยสัตว์เจียวพุ่นแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
สัตว์เจียว
เนี่ย
อืม
บัดนี้อัดอยู่ในตัว
อัดในตัวนี่เสียงในตัวนี่แหละ
เออแล้วก็ส่งอันนั้นก็ได้
ส่งได้เอาลง YouTube อันนี้ลุงผมเด้อครับเด้อเนี่ยลุงลุงลุงกับป้า <laughs> นี่ลุงกับป้า
เออ ลงไปแล้ว
เออ
จักรยานก็เย็น
จักรยานก็เห็น
เออพวก
เอาเอาเอา
พวกนั้นทุกคนเห็นหมดเลย
เห็นเบิดอืม ร้อยปีพันปีก็ยังอยู่
เออ
อืม เอาสำหรับคลิปนี้คลิปมาห้าสำนีผมก็มีสำนีเนาะครับเนาะเออนี่ชมบรรยากาศ ในหมู่บ้านผมก็จังสี่ละเออ มีสำนี นี่บรรยากาศบ้านนอกนะครับเนาะเออ เอาแค่นี้นะครับเนาะฝากติดตามส่องหน่อยเด้อ